ปีนี้จะมีอัตลักษณ์ไหมเด็กถามเยอะมาก
อ๋อ
<laughs> รีวิวผู้ชายคณะแพทย์ทำไมมีแต่คนถามถึงแพทย์ล่ะคณะไหนผู้ชายแซ่บ
<laughs> อ่าเออ
เออ
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features.
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง Lady กันนี่ค่ะ
เลดี้กันนี่
ค่ะวันนี้นะคะเจเลดี้นะคะก็ได้ตั้งคำถามเป็น Q&A ใน IG ใช่ไหมให้น้องๆมาถามเกี่ยวกับคำถามที่แบบ
เกี่ยวกับมศว
คิดมากๆเกี่ยวกับมศว
อ่า
เกี่ยวกับมศวอะไรเงี้ยเราก็เลยมีแขกรับเชิญนะคะทั้งสองท่านนะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
เออ
สวัสดีครับชื่อเก่งนะครับ
อ๋ออันนี้ก็คืออยู่เอกการศึกษาตลอดชีวิตหมดเลย
เออ ใช่
คณะศึกษาศาสตร์
คณะ
ใช่
เดี๋ยวคณะ
ศาสตร์
ใช่
เดียวกันหมดเลย
เอกเดียวกันเอกอยู่เอกเดียวกันแต่คนละป
อันีนี้ปีเดียวกัน
คนละปีใช่
อ่าใช่
แต่ว่าพี่เก่งเนี่ยจะอยู่ในคลิปหอพักแบบไม่ได้โผ่ล่
ใช ใช่แล้วแบบหอพักทิพย์เนาะ
เจ๊แยมต่อเลย
เจแยมเจแยมก็คือเคยมาออก
แล้วครั้งหนึ่งในคลิปเรื่องอธิบายนางเอกสองใช่ที่ว่าเข้ารอบสามใช่ไหมสอบอะไร
ใช่
ใช่ใช่
บ้าง วันนี้เราก็เลยเชิญทั้งสองท่านมาอีกครั้งนะคะ
โอเค แล้วก็ที่สำคัญนะคะก่อนเริ่มคลิปอย่าลืมเลยคะ
Subscribe
กดไล
และกดกระดิ่งนะครับ
ค์กดแชร์
<laughs> โอเค
ใช่
เออ
ห้ามลืมเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะคณะไหนผู้ชายแซ่บ
เออ
อ่าเออ
ตอบคนละอะมาก่อนละกัน
อ่าตอบเนาะ ถ้าแบบให้เลือกจริงๆก็น่าจะเป็นนวัดเนาะใครๆก็รู้แล้ว
พี่เก่งก่อน ใช
ใช่ค่ะนวัด
ว่าเออน่วัดเนาะ
ไปดูได้ในค
น่ารักเออ
ใช่
ลิปดูผู้ชายนวัดเล่นบาส
แต่ ถ้าถามว่าคำว่าแซบก็คือไม่ได้หมายถึงว่าสามารถเอื้อมได้
เออ เออ
ใช่เพราะว่าบางทีนวัดก็ดาราเยอะ
ใช่
ใช่
เออแล้วก็หน้าตาดีมากใช่ก็น่ารักแต่ถ้าถามว่าแบบเป็นอาหารตาอะไรเงี้ยก็นวัด
น่ารักเนาะเออ ได้
ได้
อืมว่าก็ได้แต่ว่า
วิทวะก็ได้เพราะว่าพี่ยินไง
เออใช่
แต่ว่าเราจะอาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอเท่าไหร่
ดาราเยอะ ใช่อ๋อต้องบอกตรงนี้เลยเนาะบางคนอ่ะไม่รู้ว่าเราไม่ได้เรียนที่เดียวกับวิศวะวิศวะก็จะเรียนองครักษ์เราอาจจะเรียนประสานมิตรยาวเลย
อืม ใช่
อืมอืมอืม
เราก็เลยไม่ได้เจอกันนะคะ
เราก็จะเห็นแต่นวัดเนาะ
ใช่
แล้วชอบอันนี้
คำถามที่สองนะคะมศวอิสลามเยอะไหมคณะเราเยอะ
อืม
เพราะว่ามันจะมีโควต้าที่ให้กับทางสาม
ใช่
เอกประถม
จังหวัดชายแดนใช่ค่ะของเอกประถมก็จะมีเพื่อนๆที่เป็นอิสลามเยอะแต่ถ้า
ใช่ สามจังหวัด
อืม
เฉลี่ยแล้วแบบว่าเอกอื่นๆเนี่ยก็มีแบบ
ไม่ค่อยเยอะเนาะ10% ของมหาลัยเนาะ
คนคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
หรือว่าอาจจะไม่ได้แต่งตัวเราก็เลยไม่รู้ป่ะแต่ว่าคณะเราส่วนมากเขาจะแบบใส่ฮิ
ใส่
ใช
ญาบ
ฮิญาบ่เลยใช่แต่มีเพื่อนเราที่ว่าอยู่เอกเดียวกันอ่ะ
อืม
ก็ไม่ได้ใส่ฮิญาบแต่ว่าเป็นอิสลาม
ใช่แล้วก็เห
อืม ก็มีหนึ่งคนในเอก
อืมหนึ่งคน
มือนมีเพื่อนอะเรียนอยู่อะไรนะคณะครูชีวะเขาบอกว่าเขาได้ทุนสามจังหวัดอะน้องๆที่ดูอยู่แล้วแบบเรียนสามจังหวัดก็ลองไปดูนะบางทีมันมีทุนให้อะไรเงี้ยคำถามต่อไปสิ่งที่ห้ามพลาดเมื่อเข้ามาเป็นนิสิตมศวเอาทีละคนพี่เก่งก่อน
อืม
แยมก่อนแล้วกัน
เย้
ปะมาเลยทันที
<laughs>
ก็ถ้าสิ่งที่ห้ามพลาดนะคะคิดว่าน่าจะเป็น Open House
อ่า
อืม
เพราะว่า Open House มอเราเนี่ยค่อนข้างดังแล้วก็
ใช่
รับแบบว่าเด็กเยอะด้วยแต่ติดที่ว่าโควิดทำให้รับได้ไม่เยอะเท่า
อืม
จริง
เดิมใช่ค่ะ
ปกติคือมหาศาล
อืม
มหาศาลมาก
เดินกันไม่ได้
แล้วมันเป็นโอกาสที่ดีที่ว่าเราจะได้ขึ้นไปดูตึกคณะอื่นแล้วก็มี
ใช่
อืม
กิจกรรมเยอะมากให้ทำ
มีดาราเยอะมากทุกปี
มีดาราเยอะมากแล้วก็แบบมันจะพวกมีพวกธีมแต่ละปีอ่ะเหมือน
อืม
ใช่ใช่
ธีมปีก่อนเป็นสวนสนุกปี
อืม
ใช
ก่อนนู้นเป็นแบบ
อืม
่
แฮร์รี่พอตเตอร์อะไรประมาณนั้นก็เออสนุกดี
ใช่ เออมาม่าซุ้ม
เออมาม่
เออมา
เออมาม่าซุ้มห้ามพลาดเพราะว่า
า อืม
มันอร่อยเนาะแต่ว่า
อร่อย
ก็มาม่าแต่ว่า
มันดูมีอะไรอ่ะ
เออมันดูมีอะไรถึงแม้มันจะเป็นมาม่าซองละ6
มันทำไมมันอยู่ๆมันอร่อยกว่าชาวบ้านเออ
บาทแต่ว่าเออมันมีเออใช่
มันมี texture เยอะนะเออมี texture เยอะ
texture ใช่
ก็ต้องมาลองดูมาม่าซุ้มมศว
ไม่ไกลจากตึกเรา
ใช่
ไม่ไกลไม่ไกล
ของเจเรดี้ก็คิดว่าเป็นตลาดนัดเออ
อืมอืม
อืม
รู้สึกว่าปังแต่ว่าจะมีคนนอกมาด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
ตลาดนัดถ้าดังจะ
ของกินเยอะ
ใช่
เป็นหมูทอดพริก
อ่า
คือ
อ๋อ
ใช่
ไป10 โมงแล้วก็ยังแถวยาวแบบเช้า
ใช่ต่อแถวยาวมาก
ใช่
จนถึงบ่ายเลย
แล้วก็บางวันอะก็จะมีเขาแบบมาแจกของฟรีนะ
แจกจริงแจกน้ำแจกอะไรเงี้ย
ครีมแจก ใช่ใช่เลย
มีทุก week เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่อะไรเงี้ยเราก็แค่แบบว่า
ใช่
add ไลน์ตอนนี้ก็เพื่อนเต็มใช่เพื่อนเต็มแต่ว่าของฟรีได้
หรือว่าเราไปถ่ายรูป ใช่ ใช่อยากกินของฟรีก็คือเดินเข้ามาทาง
อืม
ตึกอะไรนะทางมาทางประตูใหญ่อ่ะ
ประตูใหญ่
ก็จะได้กินของฟรี
ปีนี้จะมีอัตลักษณ์ไหมเด็กถามเยอะมาก
อ๋อ คิดว่า50-50อ่ะเพราะถ้าสมมติสถานการณ์ตอนนี้เออใช่
อืม ถ้ามีก็คือออนไลน์อ่ะ
อืม
สถานการณ์มันยังไม่ได้ดีขึ้นเลยตอนนี้มันน่าจะ
ใช่
ใช
ไม่มีปีที่เราก็ไม่มีปีนี้คิดว่าน่าจะไม่มี
่
คือฉันว่าปีนี้ยิ่งกว่าปีที่แล้วอีกเพราะปีที่
อืม
อืม
แล้วอัตราคนเป็นโควิดมันน้อยกว่านี้เขายัง
ใช
อืม่อืมอืม
ไม่มีเลยปีนี้ก็น่าจะแบบนั้นแหละออนไลน์
ใช
อันตรายคือจบปีเราปีสุดท้ายแล้วก็โควิ่ด
่ ใช ใช่
<laughs> แต่ถามว่าสนุกก็สนุกแต่มันก็เหนื่อยเนาะมันสนุกที่ได้เจอเพื่อนได้ไปอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยได้ไป
ใช่
อืม
ใช้ชีวิตกับเพื่อนแต่ว่ามันก็เหนื่อยตื่นเช้า
แต่มันต้องตื่นเช้า
มันก็เหนื่อยคือเช้าแบบไม่ได้เช้าธรรมดาเช้าตีสี่ตีห้าเออแล้วมันแบบคนมันแออัดแล้วมันต้องทำนั่นทำนี่
มากมันเหนื่อยเออ เช้ามากอ่ะเออตีห้า ใช่
ใช่
ตลอดต้องนั่งฟังเป็นแบบชั่วโมงชั่วโมงอ่ะ
คือ เราตื่นมาอาบน้ำมาตื่นตี 3มาคิดดู
เธอเล่าวีรกรรมสิ
เธอ <laughs> วีรกรรมก็คือเราอ่ะตื่นเช้าใช่ไหมเราตื่นตี 3อาบน้ำตี 4เพราะว่าคนมันเยอะมากห้องน้ำรวม
อ่าใช่ใช่ต้องรีบอาบ
อืมอืม
อืม
เข้าไปในหอประชุมฉันนอนหลับอ่ะ <laughs> ตั้งแต่ต้นวันนั้นประกวดมีมิส
มิส
กินอยู่
กรีนยูนิเวอร์ซิตี้เออฉันก็หลับตั้งแต่ที่เขาขึ้นประกวดยันประกวดเสร็จฉันก็ไม่รู้ว่าใครชนะ
กรีนยูนิเวอร์ซิตี้เออ
<laughs> ก็หลับอยู่อย่างนั้นอ่ะ
แล้วเพื่อนไม่ปลุกเธอเหรอ
เพื่อนไม่ปลุกเพื่อนก็หลับด้วยกันแต่ว่า
คือ
เพื่อนไม่ปลุกเพื่อนก็หลับด้วยกันแต่ว่า
ต้องบอกก่อนว่าการประกวดไม่ใช่ว่าเบาๆนะเสียงมันจะดังมาก
อืมแต่ก็หลับลงหลับไปไม่รู้เรื่องอ่ะ
เออแปลว่ามันต้องเหนื่อยมากจริงๆอ่ะ
ไม่ฉันอะอันนี้
เออ
เออ
เว้ยตอนอะไรนะที่ว่าเขาอะไรนะสวดอะไรสักอย่างอะบายสีเออแล้วไฟมัน
อืม อืมอืม
อืม
ปิดไง
อืม
ฉันก็หลับคือเหมือนฉันไหวอยู่นะแต่ฉันก็หลับพะงกพะงก
อืม
เออ
หลับแล้วไม่มีใครรู้ไงว่ามันมืด
เออ
อันนี้ก็ตื่นมาเอาอย่างสวดไม่เสร็จก็หลับอย่างเงี้ยเออ
อืม
แล้วคิดดูมันจะเหนื่อยขนาดไหนอ่ะหลับจะหลับประมาณ4-5
ใช่
ชั่วโมงอ่ะนอนแบบหลับไปเลย
อืมอืม แล้ว
เพื่อนไม่ปลุกเพื่อนก็หลับด้วยกันแต่ว่า
แล้วบอกก่อนว่าอัตลักษณ์ไม่ใช่แค่แบบวันสองวัน5วันนะ
อ่ะ อืม
เออ5 วัน
ไป 5 วัน
ห้าวัน
หนักมาก
4คืนแล้วถ้ายิ่งอยู่คณะศึกษาเนี่ยเขาจะมีระเบียบมากเพราะ
ปัง
อืม
ว่า
เราเต้นไม่ได้
แต่งหน้าไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ห้ามมีเครื่องสำอางเลยแล้ว
ใช่
ใช่
ก็ผมต้องตึงกระโปรงต้องยาวมากใช่
เออมีน้องถามว่าเราอะทำสีได้หรือเปล่าเอาจริงเราทำได้เพราะเราเรียนออนไลน์
คือใช่คณะ
คณะเรา
คณะเราอะเน้นเพราะว่าเราต้องเข้าโรงเรียนเออเราไปต้องไปอยู่กับเด็กอะไรเงี้ยบางทีก็
ใช่ อืม
ใช
ต้องแบบมีความเป็น่ครูอะเนาะ
ถ้าแบบว่าเป็นสีออกไม่ใช่น้ำตาลอ่อนดิต้องเป็นน้ำตาลโทนเข้ม
อย่างนี้ก็ไม่ได้นะเอาจริง
น้ำตาลโทนเข้ม
อืม
ใช่ไหมอย่างนี้ก็ไม่ได้แบบเจ๊แยม
หน่อยอ่ะเออ
เรียกว่าเพิ่งไป
มาได้
พอได้อยู่ยังพอได้อยู่
ย้อมดำมาแล้วเนี่ยปกตินะ
คือตอนอัตลักษณ์ต้องบอกเลยว่าเราอะผมแบบออกน้ำตาลเนี่ยเราต้องไปย้อมให้เป็นสีดำนะ
ใช่ ก็ไม่ได้นะ ใช
อืม่
ขนาดผมธรรมชาติที่แบบน้ำตาลนิดนึงอ่ะ
ทำอะไร
ก็ไม่
อืม
ก็ต้องไปย้อมดำนะ
ได้ก็ไม่ได้
บางทีเขาเอาอะไรมาฉีดนะเขาเรียกว่าอะไร
ใช่
สเปรย์
ที่
สเปร
อะไร
ฉีดผม
ย์เปลี่ยนสีอะ
เออเออไปเป็นสี
เออเป็นสีผมสีดำ
เออก็คือต้อง
ผมอ่ะคือต้องดำเลย
ระเบียบเรียบร้อยคือตอนอัตลักษณ์อะเราเหนื่อยนะตอนที่กิจกรรมอยู่แต่ว่าพอหลังจากนั้นเรารู้สึกว่าเออก็สนุกดี
อืม อืม เออแบบนอกเวลาเนาะแบบ
อืม
ก็ถือว่าเป็นการ
มีตลาดด้วยมีคอนเสิร์ตด้วยมันก็สนุกอยู่กับเพื่อนเลย
ใช่ เป็นการฝึกความอดทน
แต่คอนเสิร์ตศึกษาคือปังเพราะเราอยู่หน้าเวที
เออใช่
มี EDM อ่ะตอนท้ายเออ
ใช่อ๋อแล้วก็
ตอนดึกมีคอนเสิร์ตด้วยตอนดึก
ดาราเยอะ
อ๋อใช่คนมันจะมีพี่ๆที่อยู่มศวมาให้ความรู้พี่แบบนานิสามณีใช่เล่าเรื่อง
เล่าเรื่องตอนเรียน
อืมพี่
ตอนเรียนเล่าประสบการณ์เราไปแล้วเก่งเราก็จะได้ไปเจอกับแจ็คกี
บูบูก็มา อื้ม
กับนานนท์คือเจอบ่อย
อืม
ใช่
มากแบบเดินสวนกันเลยอะไรอย่างงี้ค่ะ
ก็ดาราก็มาเยอะอะเนาะอืม
ดาราก็มาเยอะ
แล้วเหมือนนวัดนั่งข้างเรา
ใช่กันเรา
เออนวัด
อืม
ก็จะติดติด
คือฝั่งนี้ก็จะเป็นศิลปกรรมฉันนั่งติดศิลปกรรมศิลปกรรมคือเป็นอะไรที่แบบ
อืม
โอ๊ย
เออติกรรมเป็นแบบ alert มากเนาะแบบเต้นแบบ
เลิศมา กโอ้ เลิศมากคือถ้ามีเพลงขึ้นแม้แต่นิดเดียวต้องใส่
ใช
อืมใช
เต็มทุกค่รั้งและทุกคนด้วยอืม
่
มี prop ด้วย
ใช่แล้วเราก็จะนั่งข้างไอ้พยาบาลก็จะนั่งแบบว่า
พยาบาลนิ่งมากแบบไม่ไหวตึงเลย
แต่
จะเหนื่อยแทนนะ
เรียบร้อยมาก
เขามีฉีดยานี่
อืมแต่เขามีฉีดยาเขามีแบบอืม
เราไม่มีอ่ะเราไม่มีอะไรเลย
ใช่เราก็
<laughs> เรียนคณะไหนได้แฟนเป็นหมอ
<laughs> เออเรียนคณะไหนวะ
ก็ต้องเป็นคณะที่เข้าใจมีเวลาว่าเขาอ่ะจะ
เออ
อืม
ไม่ได้ว่างเยอะใช่อันนี้คือไม่ได้มีแฟนเป็นหมอแต่ว่าเพื่อนเป็นหมอ
ใช่
อืม
แค่แบบคุยกับเพื่อนเนี่ยยังไม่ค่อยมีเวลาได้คุยเลย
ใช่คือเนี่ยมีเพื่อนเป็นหมอเยอะรู้สึกว่าส่วนมากก็คือเป็นหมอด้วยกันนั่นแหละที่มันจะ
อืม ใช
ใช่ก็
คบกัน่ได้
ใช
เออก็เรียนค่ณะแพทย์ก็ได้เป็นหมอได้แฟนเป็นหมอเหมือนกัน
เออ เออ
อืมเพราะว่าเขาก็จะวน
เขาอยู่ด้วยกันไง
ใช่
เวียนแต่ในแบบใน
เออ
ใช่บางทีเขาคุยกันรู้เรื่องไง
โรงพยาบาลอะไรเงี้ยอืมเขาคุย
อืม
เราคุยก็ไม่รู้
กันเรื่อง
ใช
เรื่อง
ใช่่
<laughs> มีแผนเรียนออนไลน์100%ไหมคะ
คือจริงๆเรา fail มาหลายรอบนะพวกเราอะคือจะได้
อืม
อืมอืม
เข้าลงจะได้เข้าไปเรียนที่มอจะได้เข้าไปหลายรอบมากๆแต่ก็กลายเป็นว่ามีโควิดกลับมาทุ
ใช่
อืม
กรอบ
คือเราไม่สามารถเดาได้เลยว่ามันจะ
ไม่เดาไม่ได้
ใช่
ระลอกใหม่มาตอนไหน
เลยเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับยอดคนติดเชื้อด้วยถ้า
อืม
เออ3,000เราคิดว่าถ้
ไม่น่าจะได้
ไม่น่าจะได้
าเดือนสิงหาน่าจะยัง
ยังไม่ได้
เราก็มีหวังแรกๆเราก็แบบอยากกลับไปเรียนมากแต่พอมันมีหลายระลอกหลายรอบ
อืม
ใช่
เราก็เริ่มแบบเริ่มชินเออ
เริ่มชินอะเริ่มทำใจไปแล้ว
เออ
ใช่
ว่าออนไลน์แล้วล่ะ
เนี่ย
ก็ออนไลน์ก็ออนไลน์
ตั้งแต่เทอมที่แล้วไม่ได้เรียน ตั้งแต่เอาปีสามไว้ว่าปีสามอะไม่ได้เรียนที่มอเลย
อืม
คือตั้งแต่ของเราเนี่ยตั้งแต่ปี1เทอม2จนตอนนี้จบปี2เทอม2แล้วยังไม่ได้เข้ามอ
ใช่ อืม เข้าโรงเรียนก็เข้าออนไลน์เนาะเพราะว่าเราก็
เออ ใช
ใช่ใช่
่
ฝึกเข้าเนี่ย
ตอนนี้คือฝึกสอนอยู่นะคะก็ยังต้องฝึกออนไลน์
ออนไลน์
ค่ะอ่ะคำถามต่อไปนะคะ swu SET ต้องสอบทุกคนหรือเปล่า
อืม
ก็อาเจตอบนะ
อ่า
เจแยมตอบ
โอเค ก็คือ swu SET เนี่ยเป็นการสอบภาษาอังกฤษนะคะของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒก็คือมศวของเราทุกคนต้องสอบแต่ว่ามันก็จะมีเกณฑ์อยู่คือทุกคนเนี่ยต้องผ่านระดับ
อ่า ใช่
B2 หรือว่า 78 เต็มร้อย
อืม
ใช
แต่ถ้าสมมุติอ้าวแล้วเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นเราจะผ่านได้ยังไงถ้าครั้งแรกมันจะมีสอบฟรีตอน
่ สองครั้ง
2 ครั้ง
ปีหนึ่ง
เอาง่ายเอาเป็นว่ามีปี
ต่ำมาก
มีปี 1กับปี 3
หนึ่งกับปีสาม
อืม
ใช่จะมีสอบฟรี2ครั้งซึ่งถ้าเหมือนกับว่าเราพัฒนาจากอยู่ระดับล่างสุดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
A1 หรือ A2 นั่นแหละนะแต่ว่าเราได้แบบมากเพิ่มขึ้น
อืม
30% เนี่ยอันนี้ก็สามารถผ่าน
ก็ผ่าน
อืม
ได้ใช่หรือถ้าเราเคยสอบพวกโทอีกแล้วผ่านระดับของเขาที่เขากำหนดไว้ให้อ่ะ
แล้ว มาเทียบมันเทียบ
อืม
มันเทียบกันได้เราก็ยื่นแล้วเราก็จะสามารถผ่านได้
กันได้ ต่อไปอยากให้รีวิวคณะที่ชื่อยาวที่สุดในมศว
ชื่อยาวจนเราก็จำไม่ได้อะ
จริงมันยาวมากมันยาว
เราจำได้แค่แบบ
ECE
มาก
ECE การท่องเที่ยวเชิงนิเวศอะไรสักอย่างเลยอะเออใช่ไหม
ECE เอ๊ะ เออ
เดี๋ยวให้ ladygunny พิมพ์ขึ้นให้เนาะ
ใช่ เออเดี๋ยวจะไปก๊อปมาพิมพ์
เออเดี๋ยวขึ้น นะ
เออ
รู้แค่ว่าแบบ
คือชื่อยาว
ดาราเยอะนะ
<laughs> อืม
มายูปะเออแบบ
มา UBNK
BNK
เออ
เรียนเยอะเออ
การท่องเที่ยวอ่ะเนาะเออการท่อง
แต่ชื่อมันก็น่าสนใจอ่ะเออชื่อมันก็น่า
ใช่ใช่
เที่ยว
สนใจเออ
ต่อไปนะคะนี้คนถามเยอะมากร้านอาหารแนะนำในมศวมีร้านไหนบ้าง
อ่า
ค่ะคนละร้านมา
คนละร้านเลย
เมื่อกี้พูดถึงมาม่าซุมไปแล้วเนาะแต่ว่าเบเกอ
อ้าวมาสูง
เบเกอรี่เออ
รี่ละกันเนาะก็เบเกอรี่ในมศวจะอยู่ใต้ตึกไข่ดาว
อืม
ก็เห็นเขาบอกกันว่า choc stick อร่อยเนาะก็ชิ้น
ใช่ชอบ
อร่อยมาก
ละเท่าไหร่ 18 บาทก็ลอง
18 บาท
ถูก10 กว่าบาทหมดเลยทุกอย่างเลย
อืมก็ลองไปชิมดูก็อร่อยจริงนะ
เจ๊แยมค่ะเจ๊แยม
เจแอมร้านจัดจ้านค่ะร้านจัดจ้านก็จะอยู่แถวแถว
อ่า ของคาว
อืม
ทางไปทางท่าเรือคือ
<laughs>
ร้านจัดจ้านจะขายแบบอาหารตามสั่งเลย
เออใช่
แบบไปกันเยอะก็ดีเพราะว่ามันเป็นแบบเราตักข้าวแล้วก็มีกับข้าวอ่ะ
อืม
อืม
เออนั่นแหละก็อร่อยดีรสชาติก็โอเคราคาก็ไม่แรงนะคะ
ใช่ของเจ๊ก็คือเตี๋ยวรูแล้วกันนะคะอันนี้ก็คือดังมากอย่างที่รู้กันก็คือมันจะเดินเข้าไปในรู
ฉันยังไม่เคยกินเลยไม่เคยไปเลยอยู่มศวมา
เคยกินคือกินบ่อยเดี๋ยวรู้เมื่อก่อน
<laughs>
ชอบเมนูไหน
มันต้องรอคิว
อืมใช่ใช่ใช่
นานเพราะว่าคนจะแบบยิ่งตอนเที่ยงนี่แบบยากมากเพราะว่าคนก็จะไปรอต่อกิน
อืม ใช่
อยากไปตอนเที่ยงอ่ะให้ไปไม่ใช่ช่วงเที่ยงอ่ะเออ
กันจะไปตอนเที่ยง ใช่ใช่
ไปตั้งแต่ตี 5เลย
เขาเปิดแล้วยังตอนนั้น
<laughs> ได้กินแน่
<laughs> ยังไม่เปิด <laughs> รีวิวผู้ชายคณะแพทย์ทำไมมีแต่คนถามถึงแพทย์ล่ะ
<laughs>
ฮะ
เอาหมดแล้ว
ส่งสายตาไปนะคะ
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็คณะแพทย์จะอยู่องครักษ์เนาะ
เราไม่ค่อยเจอคณะแพทย์เพราะว่าตึกมันแบบอยู่ไกลกันอ่ะ
ใช่ไม่ค่อยเจอ
พวกเราไม่ได้มีประสบการณ์คุยเชิงชู้สาวกับคณะแพทย์นะคะอาจจะ
ใช
อืม
มีอยู่สักคนนึง
่
ก็เคยบ้างนิด
เอ
อืมเคย
หน่อยเออ
อ
บ้างเขาก็จะมีความแบบมีความเป็น
ไม่จริงๆเอาจริงนะเขาก็เหมือนคนเราปกติเลยใช้ชีวิตแบบปกติไม่ได้ไม่ได้เนิร์ดแค่แบบก็มีบ้างที่แบบอ่านหนังสือก็แบบทุกวันแต่ว่า
ใช่เหมือนคนทั่วไปอ่ะใช่ ไม่ได้ เออ
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะเออเขาก็แบบมีช่วง
อืมใช่ไม่ได้ขนาดนั้น
relax ช่วงอะไร
อ่า
ใช่แต่จะมีความแบบอาจจะงานยุ่งช่วงบางช่วงที่เขาแบบต้องสอบเยอะจริงๆอะไรอย่างนี้นะคะก็อาจจะไม่ได้มีเวลาให้
อืมบางช่วงอืม ใช่แต่ก็เหมือนเราปกติเลย
ต่อไปค่ะ
ต่อไปค่ะ Open House มศวจะมีไหมมีเราว่ามี
คิดว่ามี
คิดว่ามี
เพราะว่ามัน
มีอยู่แล้ว
มีทุกปีแต่ว่าเหมือน
น่าจะมีทุกปีนะเออ
เออ
น่าจะเหมือนปีที่แล้วที่ถ้
จำกัด
จำกัด
าสถานการณ์ไม่ดีก็ต้องจำกัดคนเข้า
คน
อืม
แล้วก็ต้องมีการจองตั๋วแบบว่าออนไลน์
อืม
ใช่
อืม
ใช่ก็ต้องแย่งกันต้องกดบัตรกัน
กดบัตร
อืม
ใช่
นะคะ
แต่ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นหรือว่าไม่มีโควิดแล้วอาจจะ
ต้อง
อืม
อืม
อาจจะ open เลย
ได้เข้าทุกคนอะไรเงี้
ใช่
ใช่
ยอืม
ต้องรอดูเดือนพฤศจิ
ใช่
ใช่
อืมอืมต้องรอดู
กา ช่วงตุลาน่าจะรู้แล้วแหละว่าประมาณไหนมันจะมีช่วงพฤศจิ
ใช่ใช่
อืม
ต่อไปรีวิวชีวิตนิสิตมศว
คือแต่ละ
กว้างมากอะเนี่ย
นิดนึงว่าถ้าเรื่องการเดินทางมาเนี่ยอาจจะต่างกันเพราะว่าม
เออ
ใช่ใช่
ศวอาจจะอยู่ใจกลางแบบอโศกเลยการเดิน่
ใช
ใช่
ทางเนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วบางคนก็อยู่หน้ามอบางคนก็มา BTS บางคนมา MRT ก็
อืม
ใช่
เลยทำให้เวลาตอนเช้าอ่ะมันไม่ได้เรียนแบบ 8:30เหมือนทุกมอ
มันไม่เหมือนกัน
อ่
เขาจะ
อืม
า
ขยับไปเป็นแบบ9 โมง9โมงครึ่งใช่แล้วแต่คลาสใช่บางวันก็เรียนบ่ายก็มีแบบว่า
เก้าโมงแล้วแต่คลาสแล้วแต่อาจารย์ อืม
เออมันไม่เช้าเกินอ่ะ
อืม
ใช่
ใช่ส่วนเรื่องของกินเนี่ยมันถ้าเอาแค่ในตัวมอนะมันจะหายากนิดนึง
หายาก
อืมใช่
โรงอาหารก็จะไม่ได้แบบกว้างไม่ได้
มาก
มีน้อยเนาะ
เยอะใช่
ใช
มีอะไรให้เลือกกินน้อย
่
เพราะว่ามอเรามันค่อนข้างแคบด้วยถ้า
อืม
ใช่
เป็นใหญ่จริงๆก็จะอยู่ที่องครักษ์
คือเรารู้สึกว่า
ใช่
อืม
มอลอไม่ค่อยเป็น feeling เด็กมหาลัยเท่าไหร่อ่ะ
ใช่
ไม่ค่อยมี
อืม
feeling ที่แบบได้เจอเพื่อนอะไรเหมือนมหาลัยอื่นที่แบบ
อืม
ใช่ใช
เออ ห่ลังเลิกเรียนเจอกันอะไรเงี้ยเหมือ่
ใช
อืมอืมอืม
นอาพูดตรงๆเหมือนเราไม่ได้มีแบบร้านเหล้าร้านอะไรอย่างเงี้ยในมอ
อืม
ใช่ใช่แล้วก็พอตอนตกเย็นก็คือเหมือนต่างคนต่างรีบกัน
ไม่มี
ใช่
กลับแยกกันกลับเพราะเดี๋ยว
ใช่
บ้านไกลรถ
รถติดใช่
บ้าน
ติด
รถ
ไกล
ด้วยหลายๆอย่าง
ติดไม่ได้มี moment ที่แบบว่านั่งคุยนั่งกินร้านนมแล้ว
ใช่
ก็
so life
ใช่ไม่มี
ขับรถแคบด้วยแล้วก็
อืม
ไม่ได้มีหอในคือหอในมีแหละแต่มันเป็นแค่แบบเล็กๆอ่ะเป็นหอเด็กทุนเพชรในตม
ใช่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่พี่ในตรงก็คือครูประถมใช่ไหม
อืมอืม
ใช่
ครูประถม
ใช่จะเป็นเหมือนโควต้า
ที่จะได้รับทุนแล้วก็มาได้อยู่หอในใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ไหมกินฟรีอยู่ฟรี
ใช่แต่ก็อาจจะต้องช่วยกิจกรรม
ใช่
อืม
ของคณะอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่
ใช่
ก็เลยมันไม่มี moment แบบนั้นน่ะแบบที่ว่า
อืม
ใช่
เราได้เที่ยวในมอก่อนกลับบ้านหรือว่าอยู่หอใกล้ๆใช่ใช่
ไม่มี activity เหมือนแบบเหมือนเพื่อนบางคนที่ฟังมาแบบว่าเออเรียนมชอะไรก็ขับรถไปเที่ยวอะไรเงี้ยเรา
เหมือนที่
อืมอืมไม่มี
อืม
ไม่มี
ไม่มีจะไม่มี moment นั้นคือเย็
ใช่
ใช่
นก็แบบต่างคนต่างแยกย้ายกันกลับเพราะว่า
แล้วมอก็แคบๆเนาะ
ใช่
ใช่
ไม่
ส่วนมากการเดินทางก็คื
คือ
<laughs> เดิน
อ MRT
อ้าว <laughs> หมายถึง
BTS นัดก่อนนัดกันก่อนวันหลังนัดกันก่อน
หมายถึงเดินในมหาลัยเดินไป
เออเดินในมหา
เออ
นู่นไป
ลัย
เดินใช่คือเดินถึงไม่จำเป็นต้องมีรถมอเตอร์
นี่ ใช่
ใช
ไซค์อะไรอย่างเงี้ย
่
ค่าจอดรถก็เสียมันจะมีเก็บเป็นรายวันแล้วก็รายเดือนแล้วแต่เราถ้าสมมติมีมอไซค์อย่างเรามีมอไซค์ใช่ไหมก็จะจอดแบบ แถวแถวมอที่แบบว่าแบบให้จอดฟรีใช่แต่ว่าถ้าไปจอดข้างล่างเหมือนจะต้องเสียเงินด้วย
มันจะมีที่ให้ใช่ไหมอืม
ข้อดีของมอเราก็คือติดห้างมีความแบบหรู่
ใช
ใช
แบบ
่
ไปสยามอะไรก็ง่าย
มีได้ทุกช่องทางอ่ะเออแบบมาได้ง่ายทุกช่องทางเพราะอยู่ใจกลางเมือง
อืม
มีเรือ
ติด BTS ใช่มา
ใช่
M มา B ได้หมด
อืม
แต่ค่าครองชีพก็ค่อนข้างสูง
ค่อนข้างสูง
สูง
สูง
สรุปคือถ้าชอบสังคมเมืองก็มศวเลย
มาอยู่ที่เรา ถ้าชอบชนบทแบบสงบอย่ามา
องครักษ์องครักษ์
เออองครักษ์
ต่อไปนะคะมีโอกาสได้เจอดาราบ่อยไหม
<laughs> อืม
มี
มี
100%
อืม
บ่อย
คือ
เจอบ่อย
มาก
ทุกปีมันจะต้องมีดาราเข้ามาเรียนอยู่แล้ว
มากเนาะ ใช่
ใช่เหมือนเจเรดี้ใช่ไหมเจอตั้งแต่วันแรกที่มาเรียนเลยแบบกัปตัน
ใช่
อืมอืม
อะไรเงี้ยเดินแบบ
ใช่ใช่ก็คือที่เจอตอนนั้นก็จะมีบลูที่มาเจอบ่อยๆแล้วก็
ใกล้ชิด ใช่
ตอนรุ่นพวกเราเนี่ยจะมีแจ็คกี้ณนนท์ใช
แจ็คกี้ แน่นอน
เอ้ยก็นี่ไงที่เราเคยถ่ายรีวิวคณะกับมาตังอ่ะเอาเป็นว่าก็คือได้แบบว่าก็คือ
่ เจอจริงๆเจอจริง
คุยกันปกติแต่ต่อให้แบบเราเป็นแฟนคลับเขาอะในมอเราจะรู้กันว่าเราจะไม่แบบไปก้าวก่ายไปขอถ่าย
ใช่
ๆเราไม่ค่อยไปกล้าขอถ่ายรูป
รูปอะไรเงี้ยเราจะไม่อย่างนั้นเพราะมันเป็นที่ส่วนบุคคลไหม
ใช่ อืมเหมือนเราแบบยืนข้างๆกันแบบนี้ก็เรา
เออวัน
อ๋อก็รู้ว่าแต่ก็ไม่ได้อะไร
ก็ไม่ได้แบบว่าเออก็รู้ว่าแบบไม่ได้
ใช่ใช่คือวันก่อนไปที่ตึก300มั้ง
เออ
แล้วเจอแบบว่าหยิ่นวอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจอะนะคือเราก็ไม่ค่อยรู้จักเขาแต่คือรู้แบบว่าเห็นหน้ารู้ว่าคนนี้เป็นดาราอะไรเงี้ยเพราะว่าออร่าเขาไงเขาแบบเออเขาหล่อแ
เออเออ รู้ใช่ใช่เป็นดารา อืมอืม
อืม
ต่เขาก็มาถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่กล้าที่จะแบบเท่าถ่ายรูปหน่อยค่ะอะไรเงี้ยเออเราก็เหมือน
อืม
อืมใช่รู้
มีมารยาทนิดนึงใช
เหมือนเคารพสิทธิ์
ในม่อก็คือ
ของเขาหน่อย
ใช่รู้กันเอาเป็นว่าเจอบ่อยมากนะคะถ้าอยาก
อืมถ้าทุกวันเลยถ้าทุกวันเราเดิน
เจอบ่อยมาก เจอทุก
ใช่
ผ่านหน้าคณะเราบ่อยมากเออ
วันอะ จนมันไม่กรี๊ดแล้วอะเออ
เราว่ามอเราน่าจะเป็นมอที่เจอดาราเยอะที่สุดแล้ว
ใช่
บ่อยสุด
นี่เราก็เห็นเดินไปเดินมา
เพราะว่าตึกเรากับตึกสังคมเนี่ยมันจะติด GMM แล้ว
อืม
ใช
บางทีนักแสดง GMM อ่ะก็จะเข้ามาตลาด
่
ใช
เราก็จะเห็นเหมือนพี่เจนนี่กอตจิอะไรเงี้ย
่
พี่ก๊อตจิเออพี่ก๊อตจิเห็น
มาถ่ายคลิปบ่อยมากเลยเธอ
ใช
ใช่
แถวนั้นถ่าย่โฆษณาก็บ่อยเนาะม
หรือ โฆษณาบ่อยมากคือ
บ่อยบ่อย
ศว
ตอนเช้าแบบเอ้ยทำไมมันมาทางนั้นไม่ได้เพราะว่าเขาแบบถ่ายโฆษณามี
เออ
ใช
ใช
โฆษณาแบบ
่
่
รถติดอะไรเงี้ยทำแบบเอาฉากเราอะ
อืม
ก็เหมือนวันนั้นอะ
โกดแลบโกดแลบ
เออก็
ที่ตึกเราเป็นโรงพยาบาลอะ
เออ
ใช่
แล้วก็มีแปลรักฉันด้วยใจเธอก็ม
แปลรักฉันด้วยใจเธ
เออ
ศ
อใช่
เดี๋ยว
วแล้วตึก
ก็ใช้มศวเยอะ
เราจะแปะไว้แปะรูปที่ว่า
เออ
ใช่
เป็นมอเรา
คือใช้มศวเยอะมากใช่
ตึกไข่ดาวก็ถ่ายตึกไข่ดาวด้วย
ใช่
ตอนนี้คำถามก็จบไปแล้วนะคะถ้าน้องๆคนไหนสงสัยเพิ่มเติมเรื่องอะไรก็ตามนะคะสามารถไปถามพี่เก่งเจ๊แยมหรือว่าถามพี่กันได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งคอนแทคไว้ตรงนี้นะคะวันนี้นะคะหิวจังเลยค่ะ
ได้ครับ โอ้ย
หิวจังเลย
<laughs> วันนี้นะครับมีขนมมาขายนะคะทุกคนไปซื้อได้ที่
เข้า
IG crispy k
เราจะทิ้งไว้
ทิ้งไว้นะคะอันนี้นะคะ
underscore k shop ดีอร่อยมากเลยนะครับเป็นช็อกโกแลตกรอบนะครับนี่
อันนี้ของเลดี้
เห็นไหมอ่ะ
แซ่บๆเลยไปดูรีวิวใน
ช็อกโกแลตแท้นะคะ
IG
พี่เก่งนะคะรีวิวทุกวันนะคะ
พี่เก่งได้นะครับใช่
ใช
แล้วถ้ากินอัน่นี้แล้วแบบกลัวอ้วนทำไง
เออกบอ้วนก็ทำไงล่ะกบอ้วนทำไงอ่ะ
กลัวอ้วนทำไงล่ะคะกลัวอ้วนทำยังไงคะ
ต้องกินไฟเบอร์นะคะ
เออ
ไฟเบอร์
ไฟเบอร์ของเจเล
นี่ค่ะตัว
ใช่แล้ว
ใช่เดี๋ยวจะทิ้ง contact ไว้นะคะว่าไปสั่งที่ไหนนะคะสั่งได้นะคะ
นี่
เครียดๆทำไงคะ
คิดแค่ก็ต้องดู TikTok ค่ะ
ใช่
TikTok เจ๊แยม
TikTok
เรียนนะคะ
ไปติดตาม TikTok ของเจ๊แยมได้นะ
ได้เลย
ไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
เต้นธรรมดาเฉยๆนะคะมีสาระอยู่ในนั้นนะคะ
ใช่ใช่
แน่นอน
ต้องไป
ชีวิตนิสิต
ค่ะ
ดู
ครูเนี่ยสามารถไปดูได้เจ๊แยม
ใช่
ได้ยังไม่ลงแต่ว่าเดี๋ยวลงวันนี้
ขาย
แบบ
ยังไม่ถ่ายด้วยซ้ำ
<laughs> ไปขอได้นะคะให้ทำคอนเทนต์อะไรไป
ไม่ พอ
ได
ขอได้นะครับ
คลิปอ้อกปุ๊บน้องๆก็จะได้ดูแล้วโอเคอ่ะวันนี้
ได้เลย
ก็จบไปแค่นี้นะคะสุดท้ายนี้อย่าลืมไปกดอะไรคะพี่เก่ง
กดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกด
Subscribe
กระดิ่
กระดิ่ง
กระดิ่ง
ง
ติ๊งติ๊ง
โอเคค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊าย
บ๊าย
บ๊ายบา
บาย
บายค่ะ
ย
ปิดกล้องปิดกล้อง